สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นคนที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนนะคะ ถึง 21 ตุลาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Queen of Pentacles นะคะ Three of Wands King of Cups Knight of Cups Page of Swords Eight of Pentacles Two of Pentacles Hermit Eight of Cups และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Eight of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนะคะ จะกลับมาตั้งสติค่ะ มีโอกาสมีเงินก้อนนะคะ มีโอกาสทบทวนเรื่องต่างๆ คิดถึงโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องการการพักผ่อนไปบ้างค่ะสำหรับเดือนนี้ ในด้านของการงานแล้วก็การเงินนะคะ Two of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยค่ะบอกว่าการงานของเราเนี่ยอาจจะล้นมือนะคะ ในช่วงที่ผ่านมามันเหมือนแบบต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีความคิดไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆค่ะ สิ่งที่คุณคิดนะคะ มันมาจากสติปัญญามาจากความที่เราอะค่ะมีไอเดียที่ดีนะคะ แต่บางทีค่ะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมือนกับเรายังเป็นอะไรที่เริ่มต้นอยู่นะคะ Page of Swords น่ะมันเป็น energy ของเด็กเนาะสิ่งที่เราทำค่ะ เราอยากมีไอเดียดี แต่บางทีเราขาดในส่วนของประสบการณ์นะคะ ในช่วงของเดือนนี้เนี่ย Hermit ขึ้นมาบ่งบอกให้คุณตั้งสตินะคะ คุณเองอาจจะมาทบทวนข้อมูลนะคะ หรือว่าการงานของคุณนะคะลองปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นนะคะ อาจจะปรึกษาได้ตั้งแต่คนที่เป็นผู้ชายธาตุน้ำนะคะ หรือว่าคนที่เป็นธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรก็จะให้การ support สนับสนุนดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือถ้าเป็นตัวคุณเองค่ะ คุณก็จะต้อง ดูคุณในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก แล้วก็อย่าใจดีมากเกินไปนะคะ King of Cups จริงๆ เป็นคนที่บริหารจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ เหมือนกับเก่งคน แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งค่ะ บางทีเราใจดีเกินไปค่ะ ก็ต้องระวังคนเอาเปรียบไว้ด้วยนะคะ ตัวของ Eight of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมาว่าเดือนนี้ค่ะ คุณจะสามารถบริหารจัดการงานของคุณได้ดี ทุกอย่างดูราบรื่นมากขึ้นนะคะ มีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ในช่วงของเดือนนี้เนี่ยตัวของ Three of Wands ขึ้นมาบ่งบอกถึงการวางแผนในระยะไกลบางคนเนี่ยเหมือนคิดจะต่อยอดธุรกิจอะค่ะ ก็เริ่มวางแผนไปเนาะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวของ Eight of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงความเบื่อหน่ายช่วงที่ผ่านมาคุณเองอาจจะเหนื่อย นะคะ จากการทำงานเหนื่อยล้าค่อนข้างมากนะคะ มีโอกาสเนี่ยไพ่บอกให้เราค่อนข้างออกไปเดินทางนะคะ การออกเดินทางเนี่ยอาจจะทำให้เราค่ะมี energy ที่ดีไปรับ energy ดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้เรามีไอเดียความคิดเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีขึ้นได้นะคะทำให้เราค่ะออกจาก comfort zone เดิมๆของเรานะคะ ใบสรุปสุดท้ายของคุณนะคะเป็น Eight of Swords ค่ะ เดือนนี้ตันมองว่างานก็ยังดูเหมือนรัดตัวเราอยู่เนาะอุปสรรคปัญหาอยู่รอบๆตัวค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ดีคือคุณมีผู้ใหญ่คอย support สนับสนุนมีไอเดียความคิดเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของบริวารเนี่ยอาจจะต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะดื้อกับคุณค่ะ คุณแนะนำอย่างหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไปทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ในส่วนของการเงินเดือนนี้โดยรวมแล้วอะค่ะ เหมือนมี energy แห่งความอึดอัดพอสมควรค่ะ แต่ลูกตาลมองว่ามันดีกว่าเดิมแล้วนะ ช่วงที่ผ่านมา Two of Pentacles ขึ้นมาค่ะ เป็นการโยกซ้ายจ่ายขวา การเงินอะค่ะ เหมือนคุณจะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย เดือนนี้อาจจะมีโอกาสในการบริหารจัดการเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีความมั่นคงในการเงินมากขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วก็จิตใจนะคะ บางครั้งเนี่ยเราซื้อของตามใจตัวเองหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกว่าเออฉันเหนื่อยมากแล้ว ฉันขอแบบเอฟเพื่อแบบเอาใจตัวเองนิดนึงนะคะ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องทำทุกอย่างเหมือนตั้ง budget ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ มี structure ที่ชัดเจนนะคะ แบ่งเงินให้ไปให้รางวัลตัวเองมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ แต่ก็ยังอยู่กับ ต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งการวางแผนไว้ด้วยนะคะ ตัว King of Cup เนี่ยดันมองว่าการเงินของคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามา แต่ว่า King of Cup เนี่ยต้องระวังไว้นิดนึง บางทีเราเหมือนกับเราใจดีอะค่ะ ใครเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมาขอหยิบยืมเรานะคะ คือเอ็นดูเขาได้ค่ะ แต่ให้เอ็นเราขาดนะคะ มีเวลาอาจจะใช้เงินกลับไปกับเรื่องของการศึกษานะคะ หรือว่าแบ่งเงินไปเรื่องของการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ พัฒนาทักษะจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเรา หรือว่ามีการวางแผนการเงินระยะยาวนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เดือนนี้จริงๆเนี่ยเงินมันเข้ามานะคะ แต่ดูตัวคุณเองค่ะ อาจจะเหมือนกับพอวางแผนไประยะไกลยังมีความไม่มั่นใจอยู่เนาะว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ Eight of Swords เนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าใช้เงินสักเท่าไหร่ค่ะ มันเหมือนแบบสถานการณ์รอบข้างมันไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ลองแบ่งเวลาไปเที่ยวนะคะ บางทีมันอาจจะทำให้คุณหายเครียด แล้วเวลาที่คุณเครียดเนี่ยเงินมันอาจจะไม่เข้าไง แต่ว่าถ้าคุณแบบเปิด energy นะคะ ไปรับพลังงานดีๆค่ะ ความคิดไอเดียเริ่มสร้างสรรค์มันจะมา แล้วก็โอกาสใหม่ๆก็จะมาได้ด้วยนะคะเรามองว่าเงิน หรืองานเนี่ยเดือนนี้อาจจะมีความเครียดอยู่พอสมควร แต่ว่าสุดท้ายอะค่ะ คุณไปได้แค่อาจจะเป็นความเครียดของตัวเองที่แบบไม่กล้าขอความช่วยเหลือของคนอื่น หรือว่ามีความคิดมากวิตกกังวลไปล่วงหน้านะคะ ฉะนั้นก็พยายามอยู่กับปัจจุบันค่ะว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ในมุมของการเรียนช่วงที่ผ่านมา Hermit ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเราเหมาะกับการที่แบบอ่านหนังสือคนเดียว หรือว่ากลับมาทบทวนทุกอย่างคนเดียวค่ะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงแห่งการตกตะกอนนะคะ บางคนนะคะมีตัวเลือกเข้ามานะในเรื่องของการเรียนอาจจะเหมือนลังเลสงสัยอยู่ว่าจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาดีนะคะ แต่ว่า ในช่วงของเดือนนี้ที่ตามมาว่า Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสายหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ไปเรียนไกลบ้านนะคะ บางคนอาจจะไปถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ Queen of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยพี่ตามมองว่าเดือนนี้ค่ะเราเองค่ะจะมีโอกาสในการเป็นผู้นำแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการเรียนนะคะ ผู้ใหญ่ให้การ support สนับสนุนอาจารย์เห็นคุณค่าของเรา แล้วก็เราก็เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แต่ว่า Page of Swords ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสก็อยากให้ไปเรียนพิเศษนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งไปซะหมดเนาะมีโอกาสเนี่ยไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมมันก็จะเป็นอะไรที่เสริมเรื่องดีๆให้กับเราค่ะ เดือนนี้อาจจะมีการวางแผนไประยะไกลค่ะว่าในอนาคตเนี่ยอยากไปในทิศทางไหนนะ ใครต้องการที่ไปเรียนต่างประเทศอะค่ะก็อย่าทำแค่ความคิดเนาะขอให้แบบว่าลงมือทำนะคะ ก็จะมีโอกาสไปได้ แต่ใบสุดท้ายเป็น Eight of Swords ค่ะต้องบอกว่าเดือนนี้ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของความเครียดพอสมควรหรือว่ามีวินัยในเรื่องของการเรียนพอสมควรเนาะมันพี่ตามมองว่ามันอาจจะเหมือนกับมีอะไรทำค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นนะคะบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ ก็จะทำให้ผลการเรียนออกมาดีได้นะคะ แต่ว่าเราเครียดมากแค่นั้นเองค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในมุมของความรักค่ะคนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหรือจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มาหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้ค่ะ แต่รักครั้งนี้ค่ะ คุณเองอาจจะยังขาดความพร้อมอยู่นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่มาจากแดนไกลนะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ ดูจะเป็นคนที่เงียบแล้วก็ใจดีนะคะ ถึงว่าอาจจะไม่ได้พูดเยอะพูดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะเป็นคนที่มาด้วย ความนิ่งนะคะ มาแบบนิ่งๆ แล้วก็มีความรู้สึกถึงการที่มาหยิบยื่นในเรื่องของความรักให้ แต่ว่าตัวใบสรุปของคุณเองเป็น Eight of Swords ดูคุณยังจะมีกำแพงหรือว่ายังไม่เปิดใจให้เขานะคะ อันดับแรกเนี่ยรับเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีกทีนึงค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะ รับมาเป็นเพื่อนก่อนได้เนาะเรามีโอกาสพัฒนาได้ในอนาคต วันนี้ยังไม่พร้อมไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าไปปิดใจมากเกินไปนะ เดี๋ยวจะไม่มีใครเข้ามาได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะ ในมุมของคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะลังเลสงสัยในความเป็นคู่ของเราเนาะบางคนเนี่ยอาจจะห่างไกลกัน Hermit ขึ้นมาค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีแฟนแต่ยังรู้สึกเหงาเนาะหรือว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะบางทีแฟนอาจจะไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าแบบทำงานไกลกันก็ได้ค่ะ แต่ Queen of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยตาลอยากให้คุณนะมั่นใจได้ว่าคนรักของคุณยังมีความมั่นคงให้กับคุณยังมีความรักเข้ามาให้เนาะในช่วงของเดือนนี้ระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารบางทีเราทะเลาะกันเรื่องหยุมหยิมเรื่องที่เป็นอะไรที่มันเป็นเด็กๆอะค่ะ Eight of Pentacles ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าความรักของคุณเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ดูปกติดูราบรื่นดีนะคะ แต่ในบางทีค่ะในความราบรื่นเนี่ยบางทีอาจจะขาดความเอาใจใส่นะคะไพ่แนะนำให้คุณหยิบยื่นความรักความผูกพันให้แก่กันนะคะเสริมความหวานให้กันก็จะเป็นอะไรที่ดีนะคะ มองไปอนาคตร่วมกันพูดคุยเรื่องพวกนี้บ้างจะทำให้สถานการณ์ความรักของคุณดีขึ้น นะคะ บางครั้งมันความรักมันมั่นคงค่ะ แต่ว่ามันเหมือนขาดความเอาใจใส่ขาดความหวานกันไปเติมเต็มให้กันเนาะใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Eight of Swords ค่ะ บ่งบอกถึงความเครียดวิตกกังวลนะคะแต่มองว่าบางครั้งเหมือนคนไกลกันเนาะหรือว่าจะเป็นลักษณะของการที่แฟนของคุณเงียบอะค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์หรือบางครั้งการพูดการแบบทำตัวเหมือนแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับ การกระทบกระทั่งอะไรต่างๆเนี่ยมันสร้างความอึดอัดให้เราได้ แต่สิ่งสำคัญนะคะ คือคุณอย่าลืมที่จะแบบเปิดเผยความในใจเนาะหรือว่ามีปัญหาอะไรอะค่ะ ก็ลองพูดคุยกับคนรักของคุณดู มันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเนาะการดูดวงเรามาดูดวงล่วงหน้าค่ะ ถ้าเรารู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ หาเวลาคุยกันมากขึ้น เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น แต่ว่าการพูดเนี่ยค่ะอยากให้ใช้คำพูดที่ดีเนาะค่ะแล้วมีศิลปะในการพูดจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้นะคะ ระวังความอึดอัดไว้ในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ในส่วนของด้านสุขภาพเดือนนี้ระวังเรื่องผิวแห้งนะคะ ระวังเรื่องของความเหงา ความเครียดนะคะ วิตกกังวล หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นถึงขั้นซึมเศร้านะ บางคนแบบเหมือนกับ เครียดอะค่ะค่อนข้างมากฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของจิตใจเป็นพิเศษนะคะ มีเวลาอยากให้ลองเดินทางดูนะคะ จะทำให้คุณออกจาก comfort zone เดิมๆของคุณ หรือว่ารับ energy ดีๆ เข้ามาก็จะทำให้โอกาสในการที่สุขภาพของคุณดีขึ้นได้นะคะ บางทีเราเครียดมากเกินไป อาจจะดูว่าแบบเครียดมันเป็นแบบเรื่องปกติหรือเปล่าคะ แต่ว่าถ้าเครียดมากเกินไปอะค่ะ การความเครียดอะไปส่งผลในเรื่องของร่างกายให้มันรวนได้นะคะ ฉะนั้นปลดปล่อยเรื่องความเครียดลงไปบ้างก็จะดีค่ะสำหรับ ชาวราศีตุลเนาะแล้วก็ทานน้ำให้มากขึ้นด้วยค่ะ ในด้านของการทำบุญนะคะ บริจาคให้กับคนยากไร้นะคะ คนที่อยู่ห่างไกลนะคะ คนที่มีปัญหาในชีวิตนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของการศึกษานะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วย สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ